อันนี้ช่องโชติกาฟาร์มเดี๋ยว เดี๋ยวนี้สิพามาใส่ปุ๋ยหญ้าเนเปียครับหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง มีเฮาใส่สูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้า ยี่ห้อหยังก็ได้เดี๋ยวผมใส่ของ นกปากห่าน นกปากห่าง ครับ อันนี้ปลูกมาได้ เดือนกว่าแล้วครับ ปลูกนาแรงปลูกประมาณ ประมาณประมาณเราเปิดปลูกวันที่สิบเจ็ดเริ่มปลูกวันที่สิบเจ็ดแล้วก็ปลูกไล่ๆไปเรื่อยๆ เดือนที่แล้วเนาะ ปลูกครบเดือนนึงแล้วครับ ค่อยๆไง ซุ่มนี้ปลูกก้อนนี่ ใส่ขี้งัวหน่อยนึง ขี้งัวใส่ขี้งัวก็น้ำขี้ยางครับ น้ำขี้ยางมาจากอยู่ร้านยาง เจ เอส เจริญสุขยางพารา ใส่แต่ปีกายไม่ได้น้ำขี้ยางเลยหอดปีนี้งามอยู่ งามครับมองใส่มองห้างบ่ได้ใส่ กำลังสิใส่ปุ๋ยครับ เนี่ย เบิ้งเบิ้งกอหญ้าเบิ้งกอหญ้า เบิ้งกอหญ้า อ่าใหญ่ครับงามอยู่ครับน้ำขี้ยาง ให้เป็นร่องสิครับ ให้เป็นร่องสิปลูกคางร่องเพราะเขาสิปล่อยน้ำมันใส่ร่องพระเออเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งร่องน้ำก่อน วันนี้ครึ้มครับ วันนี้ครึ้มฝนตกวัง หกโมงเช้า ฝนตกวังหกโมงเช้านี่ก็เลย ครึ้มวันนี้บ่มีแดด แผงโซลาร์เซลล์บ่ได้ทำงานเลยน้ำเลยบ่ไหล อ้าว นี่จะล่มนะครับเนาะ ตัวแดดบ่มีครับ อ้าว ไหลเสย อ้าวไหลเสยครับ ผมนึกว่ามันสิบ่ไหลครับมันครึ้ม แผงโซลาร์เซลล์ผมบ่ได้ใส่ไอ ผมบ่ได้ใส่แบตเตอรี่ ผมต่อตรงเลย เอ้าไหลก็ดีอะนะเปิดตึ้งเข้าไป เอา ตึ้งเข้าไป เออ ไหลก็ดีเอา เอา เปิดเลยครับ เออ บ่ได้ใส่แบตเตอรี่มันผมคือว่ามันสิบ่ไหลนะครับ เอาไหลก็ดี จัดไป เปิดจักก๊อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกก๊อกพอละ ใส่ปุ๋ยต่อครับ ใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าสิบห้าให้มัน ฝ้าว ฝ้าวใหญ่ ให้เป็นต้นไม้ครับ ให้มันฝ้าวใหญ่ให้มันหนีหญ้าหญ้าวัดพวกวัชพืชทั่วไปครับหญ้าอ้อม ก็ไม่กิน มันจังสิบ่ งำหญ้าเฮา เลี้ยงงัวอยู่ตอนนี้ก็ สิบตัวครับ สิบสองตัว คือว่าสิพอกินอยู่ดอกหาอะไร เหลือก็สิขายพุ่นละ บ่ต้องทายคนเลยครับทายวิวก็ได้ครับ อ่า การใส่ปุ๋ยของผมก็โรยแล้วหมดแล้ว ยังไง อะถ้ากองมันใหญ่เลย เอายาออกให้ประเทศนี้ ของบางงามใส่ได้หลาย ดูสีงามท่านเขา ไป